สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่ม อุปกรณ์มือถือนะครับ ที่เราจะเอาไว้ใช้ดูภาพจากกล้อง วงจรปิดนะครับ เพิ่มขึ้นมาให้มากกว่า 1 อุปกรณ์นะครับ อย่างตอนนี้นะครับผมเปิด ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ผ่านอุปกรณ์แท็บเล็ตตัวนี้นะครับผมใช้ แท็บเล็ตตัวนี้ในการตั้งค่ากล้อง นะครับและทีนี้นะครับ มีเพื่อนๆถามผมมาว่าถ้าเราจะใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งหรือมากกว่า 1 เครื่องเนี่ย มาดูภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้จะทำได้ไหม นะครับวันนี้ผมจะมาสอนนะครับ อันดับแรกนะครับพวกเราต้องมีอุปกรณ์มือถือหรือแท็บเล็ตก็ได้นะครับ ให้ติดตั้งตัวแอปพลิเคชัน V380Pro นะครับตัวนี้เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ติดตั้งลงไปนะครับ พอติดตั้งแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องทำการ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ ผมแนะนำให้นะครับ นำอุปกรณ์มือถือนะครับเครื่องถัดมานะครับมาติดตั้ง ตัวกล้องเข้าไปเนี่ยต้องมาทำที่บ้านที่ตัวกล้องตัวนี้อยู่นะครับไม่แนะนำให้ไปติดตั้งที่อื่นนะครับเพราะเรา จำเป็นจะต้องอาศัยการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ตัวกล้องเนี่ยทำการเชื่อมโยงอยู่อันนี้คือข้อสังเกตนะครับ พอเราเชื่อมโยง Wi-Fi ที่บ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ถึงจะไปเปิดแอปพลิเคชัน V380Pro ขึ้นมานะครับ พอเปิดแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราคลิกที่ แถบคำว่าเมทดลองใช้นะครับเมนูทดลองใช้หน่อยตรงนี้นะครับสีฟ้า แล้วก็เลือกคำว่าเอาไว้คราวหน้านะครับ อันนี้ก็คือ ในแอป V380Pro มือถืออีกเครื่องหนึ่งเนี่ยยังไม่มีกล้องขึ้นมานะครับเพราะเรายังไม่ทำการเพิ่มกล้องเข้าไป ทีนี้เดี๋ยวผมจะออกจาก ตัว แอป ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะไปดูนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมุมนี้นะครับ มุมนี้นะ อันนี้คือรหัส ID กล้องนะครับ เห็นไหมครับ กล้องไมโครโฟกัสนิดนึงนะครับ อันนี้คือ ID กล้องนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ50422567ตรงนี้นะครับ เราจะเอา ID กล้องตรงนี้นะครับ ไปใส่ในมือถืออีกเครื่องนึงนะครับ วิธีการนะครับ ให้เรามา กดบวกด้านบนมุมขวาตรงนี้นะครับกดบวกเสร็จปุ๊บนะครับให้เลือกคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ นะครับ แล้วก็เลือกคำว่ากล้อง smart จากนั้นนะครับ ให้ใช้เมนูที่2นะครับ ให้ใช้เมนูที่2ก็คือการจับคู่แบบเร็ว Wi-Fi อัจฉริยะนะครับ ตรงนี้ เลือกไป จากนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเกาะ Wi-Fi ที่บ้านที่ตัวกล้องนี้เชื่อมโยงอยู่นะครับ มันก็จะทำการให้เราเลือก Wi-Fi โดยอัตโนมัติ พอเราเกาะ Wi-Fi ไปแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามากรอกรหัส ID กล้อง ก็คือเอาตรงนี้นะครับ มากรอกนะครับ รหัส ID กล้องนะครับ อย่างของผมนะครับ 50422567 เงี้ยนะครับ กรอกแค่ตัวเลขนะครับ จากนั้นกดขั้นตอนต่อไปนะครับ แอปพลิเคชันก็จะทำการ ค้นหากล้องที่ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อเนี่ยมันเชื่อมอยู่นะครับ มีกี่ตัว ก็จะทยอยเพิ่มให้เรานะครับ ตอนนี้ผมมีตัวเดียวนะครับ ถ้าเรามีมากกว่า 1 เราก็กรอก ID ซึ่ง ID จะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้เราตั้งชื่อตัวกล้องว่าเราจะใช้กล้อง ชื่อว่าอะไรผมก็จะ พิมพ์คำว่าบ้านสมมตินะครับ บ้านแล้วก็ตามด้วยตัวเลข1นะครับ แล้วก็ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราตั้งเลยนะครับ จะพิมพ์เองก็ได้นะครับ จากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้กล้องออนไลน์แล้วเห็นไหมครับ แต่นะครับปัญหาก็คือถ้าเราแตะเพื่อเปิดกล้องเนี่ย มันจะยังเปิดไม่ได้นะครับ ทำไมถึงเปิดไม่ได้เห็นไหมครับ มันฟ้องให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ นี่รหัสผ่าน อ้าวแล้วรหัสผ่านจะมาจากไหนก็คือ จำได้ไหมครับผม มีคลิปสอนการตั้งค่า ตัวกล้องนะครับ V380 เนี่ยนะครับ ผมให้พวกเราตั้งค่า password ก่อนที่จะเปิดดูกล้องนะครับ เราก็เอารหัสนะครับมาใส่นะครับ อย่าง ใครตั้งรหัสอะไรเราก็เอารหัสมาใส่นะครับ ซึ่งจะต้องกรอกให้ถูกต้องนะครับ ตรวจเช็คนะครับเห็นไหมครับ พอเรา กรอกถูกต้องแล้วกดปุ่ม Confirm นะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องนะครับ ทั้งรหัส ID และรหัส Password ถูกต้องเห็นไหมครับ ก็จะเปิดดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ทั้ง2เครื่องพร้อมกันเลยนะครับ ว่าภาพมันตรงกันไหมนะครับ เห็นไหมครับนี่ ผมบอกปกมือ เห็นไหมครับ ภาพมันก็จะหน่วงกันนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ เอาใหม่นะครับเห็นไหมครับ อันเนี้ยมันเป็นแท็บเล็ตที่ผมใช้ในการตั้งค่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ภาพจะปรากฏขึ้นเร็วกว่า อุปกรณ์ตัวถัดมานะครับ ถ้าเรามีมือถือเครื่องที่ 3 เครื่องที่ 4 เครื่องที่ 5 ก็ทำลักษณะเดียวกันนี้นะครับ เชื่อมขั้นตอนก็คือเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ เปิดแอป V380 ใส่ ID กล้องนะครับ แล้วก็ ให้มันค้นหา พอค้นหาเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนจะเปิดภาพดูเนี่ย ตัวแอปจะ ให้เราใส่ password กล้องนะครับ แล้วก็กรอก password แค่นี้เองก็สามารถดูกล้องได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการแนะนำการเพิ่ม มือถือเครื่องที่ 2 นะครับ ที่เราจะใช้ในการนำมาดูภาพจากกล้องวงจรปิด กล้องตัวเดียวกันนี้นะครับ สามารถดูได้อุปกรณ์มากกว่า 1 นั่นเองนะครับ ถ้าใครต้องการให้ผมทำคลิป อะไรที่จะแนะนำการทำงานของกล้องก็แนะนำมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปใหม่ๆ แนะนำอุปกรณ์ ทันสมัยต่างๆนะครับ แล้วก็ ความรู้อื่นๆมาให้กับเพื่อนๆได้อีกนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ